กลัวน้ำหนองมันแตกเลยเอาหากระดาษก่อน บวมเป่งมาเลยถ่ายตอนบวมบวม
อืม
อืม บวมเป่งเลยมันแต่มันแต่มันยังมันไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แล้วแหละเนี่ยเนี่ยดูดิ
โอ้ย
พี่กลัวน้ำหนองแตก เฉย
แห้งแล้วมั้ง
ๆมันมันบวมมากี่วันแล้วหนู
โอ้ข้างนี้เป็นนานแล้วครับ
เหรอไม่หายสักทีใช่ไหม
เนี่ยมันยังเจ็บอยู่
ไม่หายสักทีนู่นไง มันม้วนลงไปเลยน่ะ
อื้อฮือ
ดู
โอ้โฮ
โบเลย กลัวมีหนอง
เนี่ยยังเจ็บอยู่
ไม่มีแล้วโบเบ
เนี่ยหมดแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
อันไหนที่มันทิ่มให้ผมเจ็บ
นี่ไง เล็บอะเล็บมันแทงเนื้อทำให้เราเจ็บหนังดูดิมันถึงได้ปวดไง มันมันห่อ
เดินต้องกระดกนิ้วโป้งตลอดอะตอนมันเป็น
กลัว มันมีหนังข้างในด้วย
อืม อืม
ปวดหนัง นิดนึงนะ มีหนัง โอเค มันมีหนังที่ทำให้เราปวด พี่ก็เอาขนลงทำไมเนี่ย อืม โล่งแล้ว
ใช่ไม่
ไม่มีแล้ว
อืม
เจ็บแล้ว
ดูข้างนี้ดิ ข้างนี้ก็ อือหือ
กำลังจะเป็นใช่ไหม
ใช่ม้วนเลย
อืม เราดูเราก็ลุ้นไปด้วย
เราเล็บม้วนลงลึกนะ แต่ดีนะที่มันไม่เป็นหนอง คือแบบ มันนานมากกว่าจะเป็นใช่ไหม บางคนเนี่ยแค่ แค่แบบเริ่มปวดก็ขึ้นเลยนะหนองอะ เพราะเนื้อเขาบางมาก เนี่ยมันยังปวดอยู่เห็นไหมเพราะว่ามันมีเล็บแทงอยู่ เนี่ย ตรงเนี้ย เล็บยังแทงอยู่เลย เนี่ยพอพอพี่มาจับแล้วหนูถึงรู้ว่าหนูปวดใช่ไหม
ครับ
เนี่ยดูดิ ความม้วนของเล็บอะ
เล็บเขาใหญ่
เล็บ เล็บเขาบานออกมันม้วน
อืม โอ้ นั่นน่ะ
นี่แหละที่ปวดอะ
อืมมันยังเจ็บกว่าข้างขวาอีก
คือมันแทงเนื้อไงหนูเนี่ยเนี่ยมันแทงลงไป โล่งแล้ว
นี่ก็โล่งแล้วเนี่ย
โล่งแล้วไม่มีแล้วโอเบแล้ว。